ผม FC ของเสี่ยรถบรรทุกหกล้อมื้อนี้มาขายรถ2คันครับ36 SP ครับ36 SP เมืองพี่น้องเมืองรถบ่มีปัญหาครับบ่มีลูกหมากบ่มีหลวมครับ บ่มีโยกบ่ยังบ่ไม่ไทยใกล้เห็นเมืองบ่มโยก บ่โยกเด้ สีบางเดิมเดิมเลยสีเดิมเลย คนน่ะล่างเห็นแต่ครับ ไปคัดอีก ล่างแล้วครับเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงสีเดิมสีเดิมเสียงว่าไอบ่เฮาบ่มีหอนครับเสียงปกติ ระบบการทำงานดีสี่ล้อโฟร์วินติด บุ้มบ่มีลูกหมากบ่มีหลวมหางบ่มีเด้งมีเดาครับพี่น้องฝานตรงรุ่นครับ 225G ตรงรุ่นนะครับ ทางหลังแหงทางหลังแหงเรียบร้อย เบื้องในล่างของแล้วหันพี่น้องบ่ต้องห่วง เดี๋ยวมันยากถ้ามีลารถมือสองพี่น้องอย่าไปซิบมากมายการซื้อรถ สมมุติจะนึงคิดว่าซื้อนั่นซื้อนี่มันก็จะธรรมดาแหละพี่น้องมือสอง ไม่ต้องห่วงดอกซื้อไปบ่มีผิดหวังครับคันนี้ครับไปไถหน้าบ้าน30-40ไร่นี่โอเคครับครอบครัวครับรถครอบครัวครับ36 SP นี่ Direct Injection แล้วเป็นเกียร์ shuttle แล้ว เป็นรถเกียร์ shuttle แล้วนี่ทางในมาเบิ่งนี่แหงหินหินนี่ครับ บ่ต้องห่วงแหงหินเลย แหงหินหิน เป๊ะทุกอย่างพร้อม บ่ต้องห่วงเลยระบบการทำงานไฟออกแต่ดังเบิ่งดีเบิ่ง ไฟออก เรียบร้อย แต่ดังไฟออกไม่ต้องห่วง เรียบร้อยเบิดดังเบิดสุดที่หัวยางพี่น้อง รถบ่มีหม่องตีแล้วพี่น้องข้านดีเบิ่งข้าน ถ้าไปปัดทอนบูมเบิ่งถ้าไปตัดทอนดิทอนถ้าไปตัดเดิม ทุกอย่างเดิม เบิ่งนี่นะยางใช้ได้อีกจนลืมซ้ำหน้าเจ้าของ พี่น้องอย่าไปซีเรียสซ้ำหน้าเจ้าของใส่จนลืม มาเดี๋ยวจะ มาเดี๋ยวตัวเอง จะไปว่าไปส่งไปนั่นไปนี่พี่น้องให้มาเบิ่งมักจังค่อยเอา เพิ่นพี่น้อง ให้มาเบิ่งตีละตาเบิ่งไปท้องเบิ่งขึ้นหนังพุ่นมาเบิ่ง ไปนี่ต่อไป มาเบิ่งคำพี่ เบิ่งคำพี่3647 SP Direct Injection เหมือนกันนี่เห็นไหม Direct ยังจะเป็นใช้แทรกเตอร์ อันนี้ก็เจ็บสียังน้อยเล็กน้อย SP โอ้ยลืมบอกราคาเดี๋ยวคันนี้บอกราคากันพี่น้อง200,000 250,000ส่งถึงที่250,000เลยพี่น้อง ระบบนี่แหละครับแบบนี้เลยแบบนี้สองอุปกรณ์2ชิ้น250,000 36 SP 250,000ได้บอกพี่น้องเด้อ250,000วันนี้มาคันนี้บอกราคาก่อนตัวชีวิตไม่สิลืม350,000 บาท เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม350,000 บาทรูปก็เหมือนเดิมเก็บสีหน่อย ไม่ได้มาโก้ก็เจ็บ เจ็บ นี่แหละคือยังพี่น้องเห็นเลยเจ็บจังหน่อยโกโก้มันเขาเฮี้ยนเหลี่ยมหน้าคือสารพระภูมิ เหลี่ยมหน้าพี่น้องไม่ต้องห่วงนี่ยางดีสี่เส้นพร้อมรบ Direct Injection 47 SP มามึงเอารถ ค่ายึดถังน้องน้ำเลย เหลี่ยมไม่งาบมึงเลย น็อตเหลี่ยมไม่งาบ ระบบการทำงาน เรียบร้อย ฝานตรงรุ่นมามึง ฝานตรงรุ่นมา ฝางกับตรงรุ่นเงินครับ26246G วิพัฒน์ตรงรุ่นครับตรงรุ่น ของใส่ได้47 50ใช้ได้เบิด รถกันพี่น้องเขาเบิ่งร้อย เดี๋ยวพี่น้องรถสองคันนี้พร้อมขายเลยพี่น้องพร้อมขายครับมาเอาเลยครับพร้อมขายพร้อมใช้ เดี๋ยวฟังเสียงเคียงบ่ ฟังบ่
ฟัง
ฟังเสียงสองคันเลยเนาะไอ้เคียงสนั่นหมายเลยปาดมือปาดมือปาดเลยเสียงเราใจเลย
แม่น
ไม่ขึ้นเลยว่าพี่น้องไม่ขึ้น เรียบร้อย ไปคนไปบางคน เสียงดีครับ นะพี่น้องนะ เราจะไปฟังเสียงของ36มา สองสาว เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าฟังเสียงอีกนี่เราต่อดากเลยลากก็ได้ ลากเนี่ยต่อดากมีวัตถุอุปกรณ์หมดให้สามีลาพี่น้องมันซีเรียส เครื่องขึ้น เยี่ยม เหมือนกันผมไม่ไอ้ไม่เฮาไม่หอนเพราะเราเมื่อเราพี่น้องรถขนาดนี้ไม่ต้องไปเบิ่งเลยออกจากมือผมไป พี่น้องก็เลยว่ามันไอ้มันเฮามันหอนเพราะมันมีปัญหาหรอกครับก็เอาก็หอนเลยเพราะมันหมา รถ หมาเด็กโตหอนเลยเอาเลย ผมมีเฮามีหอนบ่ต้องห่วงรถ ซื้อไปว่ามีผิดหวัง FC ของเสกรถบรรทุก6ล้อนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาซื้อก็เป็นหยังพี่น้องมาเบิ้งมาเยี่ยมมายามกันเบิ้งไปเรื่อยๆถือใจค่อยซื้อ อันเงินของพี่น้องเนาะ ว่ามันน้อยๆบาท เอาวันนี้ปิดคลิปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ